สวัสดีค่ะพบกับช่องพังดอกแก้ว family นะคะ วันนี้ท่านด็อกเตอร์ เอาทรายมาให้พังดอกแก้วนะคะ ขอขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับขอบคุณมากมากๆครับ ฮอนะ
ท่านด็อกเตอร์
ท่านด็อกเตอร์ครับ ขอบคุณมากมากๆครับ ที่ให้ อาทรายดอกแก้วครับขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยๆครับ
ทราย ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าเสียงหวานก่อนแก้ว
อ้าวค่ะก่อน
สวัสดีจ้าเสียงหวานก่อนเร็ว สวัสดีจ้าเสียงหวานก่อนเร็ว อืมดีใจไหมที่ได้ทรายเหมือนเบาะนุ่มเลย สวัสดีจ้าเสียงหวานก่อนเร็ว เสียงหวานหน่อย เนี่ย เสียงหวานก่อนเร็ว เออ ก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ ที่ให้ทรายกับดอกแก้วค่ะ สวัสดีจ้าเสียงหวานอีกทีแก้ว
ลูกโคยังตูดีแต่เตี้ยไปตูดี
เสียงหวานอีกทีเร็ว
สวัสดีค่ะ เนื้อ
เสียงหวานหน่อย
โอ้แล้วมา เกี่ยวไว้ปลาลุก
อ่ะนอนลงเลยแก้วนอนลง
โอแล้วโอแล้ว
ได้เบาะอย่าได้เบาะนุ่มๆ ค่ะขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความสมหวังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วมากี่วัน
ช่องพังดอกแก้ว family ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ